หนึ่งวันพันเรื่อง ติ๊บด้วยอ้าย
ที่หนึ่งไปเลยนะคะคุณลูก
โอ้ยเลิศ กำลังไปแต่งหน้า แต่มันติดอยู่ตรงคอสะพานเนี่ย แดงอยู่ตรงข้อแค่คอสะพาน
หรือว่ามีการก่อสร้างอะไรเกิดขึ้นมันขึ้นป้าย
นี่ไง
ไหนไปป้ายไหน
งานก่อสร้างอีก1 กิโลเมตรนี่ไง วันอาทิตย์ด้วยนะจ๊ะ
ชีวิตมันง่ายไป
เออ หนึ่งวันพันเรื่อง หนึ่งวันพันเหตุการณ์ วันนี้เราจะไปแต่งหน้าลูกค้านะคะ ลูกค้าประจำ ทำ vlog ค่ะ เธอเมื่อวานอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ ฉันเห็นแบบว่า ฉันชอบดู vlog อันเนี้ยของป๊อปปองกูลอ่ะ เคยดูไหม เออ ตลกดีสนุก ชอบดู
เรียวอ่ะมันเรียวเรียวอ่ะ
เรียวมาก รถติดเวอร์ รถติดจังจังวู้รถติดจังวู้
ก็ขยับจากตรงนู้นไงที่ซ่อมสะพานตรงนู้นอะ
ซ่อมสะพานตรงไหน
ที่ครั้งที่แล้วที่มันติดจำได้ปะที่ตอนนั้นที่เราไปทำงาน ที่สายไหมหรือ
อ๋อ
แล้วที่ติดตรงลำลูกกาที่มันติดหนักๆอะตรงนั้นก็ซ่อมสะพานตรงนั้นคงเสร็จแล้วแล้วก็มาซ่อม
เออ อันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ โรงงาน ที่ใหญ่ที่สุด อันนี้ตึกเขานะคะ ตึกเขาค่ะ บ้านคุณนายค่ะ เป็นตึกค่ะ ไม่ใช่บ้านค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวนั่งรอนะคะ ช่างผมของเราวันนี้ค่ะ ยืนหนึ่งในรังสิต ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แล้วค่ะนั้น
อ๋อคิดว่า mini heart
mini heart ก่อน ยืนหนึ่งในปทุมธานีค่ะ
ยืนคนเดียวค่ะ
เพราะยืนคนเดียวค่ะ
ไม่มีใครยืนด้วย
<laughs> ขอโทรศัพท์ก่อนนะคะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้วค่ะ นะคะ late ไป5 นาทีค่ะ ชิวๆนะคะวันนี้ คุณนายแห่งอะไรนะ ประจำปทุมธานี
ใช่หลอดเขาน่ารัก
นี่เธอเดี๋ยวฉันให้ไปดูอะไรนะ บู เค้กลาบูบู เธอ นี่ ตายแล้ว ฉันนึกว่าลาบูบูจริงๆ เค้กลาบูบูจ้ะ ปูให้ดูใกล้ๆ เออ น่ารัก นี่กุหลาบ นี่เค้กจ้ะ เออ เลิศ ไปค่ะ ไปแต่งหน้าก่อนนะคะ คุณนาย
ไอแม่ให้โช
โอ้ยอะไรอ่ะแม
ค่
นี่คืออะไร
อ่ะ หวยแจกค่ะอ่ะ
แจกหวยเหรออุ้ย
ใช่อ่ะดึงไปดึงไปเอาไปใจเอาไป
ขอตั้งนะโม3จบ 4 รอบก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้วันนี้วันดีมากพี่เมย์ทำบุญเยอะเหมาแผงมาเลยนะเธอ
อุ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ่ะ
มีที่ไหนค่าจ้าง
ดึงดึง
1 ล้านอะไรนะ
30 ล้านอ่ะ
นะเอาไปเลยรางวัลที่หนึ่งเอออย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวหวย
อุ้ยไม่เปิดไม่เปิด เธอ นี่คือครั้งที่แบบคือนับไม่ถ้วนอะ นึกออกปะ มาแต่งที่เนี่ยก็คือมาแต่งทุกทีก็จะมีแบบ แต่งคนนู้นคนนี้คือคุณนายอ่ะก็จะแบบชวนลูกชวนหลานมาแต่งด้วยอ่ะนึกออกไหมคือแบบ คือด้วยความน่ารักอ่ะก็จะแบบ กลัวช่างมาเสียเที่ยวอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็นางก็จะแบบว่าให้พี่สาวมาแต่งให้หลานมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบงาน ฉลองงานทำบุญบริษัทอะไรประมาณนี้แต่วันนี้มาก็เป็น งาน ครบรอบวันเกิดนะคะของคุณนายเองนะคะก็เรียกใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะก็แบบเลยดูเป็นกันเองนะคะแล้วก็
แล้วก็พี่เมย์นะคะ คือ คุณนายอ่ะเป็นคนใจดีนะคะ อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ขอบคุณคุณแม่นะคะให้ติปค่ะ
ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะ
เลิศ <laughs> หนึ่งสอง
ค่ะ
สวยสวยสวย ให้ติปด้วยอ้าย
รางวัลที่หนึ่งไปเลยนะคะคุณลุ
โอ้ยเลิศเอ้ยเลิศค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ง
สภาพอย่างที่เห็นนะคะ สภาพนี้ค่ะ
ใช้คำว่าสภาพค่ะ
สภาพอย่างที่เห็น เรียบร้อยค่ะเตรียมตัวกลับบ้านค่ะ
อ่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็แต่งไปหลายคนเลย กะว่าจะไปหาอะไร กินก่อนกลับบ้านนะคะ วันนี้เสร็จมืดเสร็จค่ำกันเลยทีเดียว เจอกันคลิปหน้าจ้า